สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่จะมาสอนวิธีการใช้งานระบบ training นะครับของบริษัทเรานะครับผม โอเค บริษัทเรานะครับจะมีระบบเว็บไซต์เนาะ training ให้เรานึกก็เหมือนวิธีการเรียนออนไลน์เนาะ ซึ่งก็จะมีวิธีการสอบ แล้วก็เรียนผ่านคลิปวิดีโอที่ทาง พี่ๆนะครับได้เตรียม ความรู้ต่างๆไว้ให้เราแล้วนะครับ ซึ่งด้านล่างนี้นะครับ เราจะเห็นว่าจะมีบทเรียน มากมายนะครับ เราเรียกว่าคอร์สนะครับ คราวนี้เนี่ย การที่เราจะต้องเรียนบทเรียนไหนบ้างทุกคนอาจจะมีคำถามนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่ๆนะครับ ที่อยู่ในทีมของเราเนี่ย จะเป็นคนแนะนำหรือไกด์เราเองนะครับว่าเราต้องเรียนบทเรียนใดบ้างนะครับ คราวนี้บทเรียนแรกนะครับที่เราต้องเรียนที่ทุกคนต้องผ่านนะครับ โดยเฉพาะพนักงานใหม่นะครับ ก็คือบทเรียนที่เรียกว่าปฐมนิเทศพนักงานใหม่นะครับ คราวนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปเรียนบทเรียนนี้ได้เนี่ย เรามีความจำเป็นที่จะต้อง เอ่อเรียกว่าใช้งานหรือทำความเข้าใจกับระบบ นี้ก่อนนะครับ คลิปนี้พี่ก็เลยทำมาเพื่อสอนเราสิ่งนั้นนะครับ อ่ะคราวนี้เราจะเรียนเราจะต้องทำอย่างไรนะครับ สมมุติ บทเรียนทุกคนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเราดูตามวิดีโอนี้เนาะ บทเรียนแรกที่ทุกคนควรจะเรียนก่อนเพื่อฝึกนะครับฝึกการใช้งานระบบก็คือให้เข้ามาที่มาเรียนบวกลบเลขกันเถอะนะ อันนี้พี่เตรียมไว้เพื่อให้ให้เราได้ทดลองใช้ระบบก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปบทเรียนปฐมนิเทศพนักงานใหม่ อ่ะทำอย่างไร เข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่ get start อันนี้นะฮะ โอเค เขาก็จะบอกว่าบทเรียนนี้ให้เราทำอะไรนะครับ เขาจะให้เราเรียน บวกลบเลขนะครับ ก็ไม่ได้อะไรมากเนาะ เราก็กดที่ตรงนี้ครับปุ่มสีเขียว อ่ะเราจะเข้าไปเรียนแหละ อ่ะเขาจะถาม อีเมลเรานะครับ เราก็พิมพ์อีเมลไป สมมติพี่ใส่อีเมลไปของพี่ นะครับ ของพวกเราก็ใส่อีเมลของเรานะครับ ถ้าเกิดเป็น Gmail ก็จะดีที่สุด อ่ะแล้วก็ใส่ชื่อเล่นนะครับ เป็นภาษาไทยก็ได้ สมมติพี่ใส่เป็นพี่เชน นะครับ เราก็ใส่ชื่อเล่นของเรา แล้วกด apply นะครับ เขาก็จะส่งเมล ที่จะให้เราเข้าไปเรียน บทเรียนที่เราเลือกเมื่อกี้นะฮะ ก็คือบทเรียนนี้ ไปให้ทางเมลของเราอ่ะพี่ก็ไปเช็คเมลของพี่เนาะ นะครับ ก็จะมีเมลส่งมาหาพี่นะฮะ กดเข้าไป นะครับ อันนี้ไม่เป็นไรนะฮะ save นะครับ คือปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องกลัว บางทีถ้าเกิดเข้าไป junk เราก็ไปดูใน junk เนาะ อ่า คราวนี้ เราก็กดปุ่มนี้เลยก็ได้นะฮะ หรือก๊อปตรงนี้เนาะ Copy อ่า แล้วพี่ก็กลับไป พี่ก็เปิด ตามลิงก์ของอีเมลนะฮะ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือก็คือกดจากปุ่มนี้เลยนะฮะ แต่พอดีพี่ใช้เบราว์เซอร์ต่างกันนะครับ ก็พี่เลยต้องเปิดแบบนี้แทน อ่ะ พี่ก็จะเข้ามาแล้วเนาะ แล้วพี่ก็ไปที่มาเรียนลบเลขกันเถอะอ่า พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นเนาะ บทเรียนมาเรียนบวกลบเลขกันเถอะเนี่ย เบื้องเบื้องต้นเลยนะครับ จะมีเลเวลทุกบทเรียนจะมีเลเวลนะครับ ถ้าเกิดเรากดดู บทเรียนนี้จะมีหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเลเวลนะครับ เวลาเราเรียนนะครับ ให้เราไล่จากเลเวลหนึ่ง เรียนให้เสร็จก่อน แล้วไปเลเวลสองแล้วไปเลเวลสามนะครับอ่ะสมมติเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง พี่เรียนเลเวลหนึ่งก่อน สอนการบวก เลขแบบดาวอังคาร อ่ะพวกเราจะไม่รู้นะบวกเลขแบบดาวอังคารคืออะไร อ่ะพี่ก็เข้าไป นะครับ อ่าเห็นไหมฮะ เวลาเราเรียนนะครับ เราก็ดูคลิป ส่วนใหญ่ทุกการเรียนจะใช้วิธีดูคลิปก่อนนะฮะ ก็ เราก็ดูคลิปไปเนาะ จนจบ อันนี้เนื่องจากพี่สอนเราพี่ก็ไม่จำเป็นต้องดูเนาะ อ่าเมื่อเราดูคลิปจบนะครับ จนจบแล้วในคลิปนั่นแหละจะบอกว่า เออมันมีเนื้อหาอะไรบ้าง เราก็ ต้องกดปุ่มสีเขียวนี้ครับ take a quiz แปลว่า ทำข้อสอบเนาะหรือทดสอบความเข้าใจ อ่าสมมติพี่ดูเรียบร้อยแล้ว พี่เข้าใจแล้ว พี่ก็เข้าไป ส่วนใหญ่บททดสอบจะมีประมาณสามข้อนะครับ แล้วแต่ว่าทาง แต่ละบทเรียนจะมีเท่าไหร่อ่ะถ้าเกิดพี่ดูคลิปนั้นจบแล้วพี่จะรู้ว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่อ่ะสมมติพี่ดูแล้วอ่ะพี่รู้นะ นะพี่แกล้งตอบมั่วๆไปแล้วกันนะ โอเค ก็ตอบไปนะฮะ อ่ะ แหมเห็นไหมครับ โจทย์มีสามข้อพี่ตอบผิดหมดเลยนะครับ เขาก็จะบอกว่าโอเคเรา complete แล้วนะครับ ในบทเรียน เลเวลที่หนึ่งนะครับ ตอบโจทย์ไปแล้ว พี่ก็ปิดไป แสดงพี่บวกเลขของพี่ complete แล้ว นะครับ เมื่อ complete เสร็จแล้ว พี่ก็เห็นไหมระบบจะโดด คือจะพาพี่มาเลเวลที่สองเลยนะครับ เลเวลหนึ่งพี่ผ่านไปแล้ว ตอนนี้พี่อยู่ที่เลเวลที่สองนะครับ ทุกคนก็จะเหมือนกันเลเวลที่สอง นะครับอ่ะพี่คราวนี้พี่มาดูเรียนลบเลข มาเรียนลบเลขอ่ะพี่ก็ดูเหมือนเดิมนะครับ ทุกครั้งที่เราเข้ามาเรียนเราจะต้องดูก่อน นะครับ อ่ะ สมมติพี่ดูเสร็จแล้ว พี่ก็ทำข้อสอบเหมือนเดิม นะครับ สมมติพี่ก็ต่อไป นะครับ เสร็จเรียบร้อย เขาก็จะบอกผลพี่ โอ้โห เดาไม่ถูกเลยนะ ผิดหมดอีกแล้ว นะครับ ก็คือเราก็จะเรียนบทเรียนที่สองเสร็จแล้ว อ่ะพอเรียนบทเรียนที่สองเสร็จ นะครับ เราก็ปิดไป นะครับเขาก็จะบอกว่าโอเค เราก็จะไปเลเวลถัดไปนะครับ ไปเลเวลถัดไปนะครับ อ่ะเขาก็จะบอกว่าบทเรียนต่อไปคือ อ่า ถ้าพนักงานเข้าใจวิธีการเรียนรู้และการตอบคำถาม ซึ่งพี่ทำให้ดูแล้วนะเมื่อกี้เนาะ บทเรียนแรกที่พนักงานต้องเรียนคือ บทเรียนปฐมนิเทศพนักงานใหม่อ่านะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยอ่าแล้วก็ต่อไปทำอะไรกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ดูวิดีโอไปเลยเหมือนเดิมนะครับ พี่ก็จะอธิบายให้ว่าโอเค หลังจากเราดูเสร็จแล้วเราต้องทำอะไรนะครับ อ่าเราก็ดูไปนะครับ อ่ะ คราวนี้เมื่อเราดูเสร็จแล้วนะครับ เราก็เห็นนะครับ อันนี้ไม่ได้มี ไม่ได้มีคำถามหรือข้อสอบให้เราทำแล้วนะครับ บางบางบทเรียนนะครับ บางเลเวลก็จะเป็นแค่เหมือนให้เราดูแล้วทำความเข้าใจนะครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วดูเสร็จแล้วเราก็ติ๊ก mark as complete นะครับ ก็จะถือว่าเราจบบทเรียนคือไม่ต้องทำข้อสอบนะครับเมื่อจบบทเรียนเรียบร้อยเห็นไหมก็จะบอกว่า congratulations อ่ะยินดีด้วย คุณเรียนบทเรียนนี้เรียบร้อยแล้วก็คือจบแล้วนะครับ โอเค คราวนี้ถามว่าเรียนจบแล้วทำไงต่อ ในขั้นบทสุดท้ายเขาไกด์แล้วเนาะว่าบทเรียนต่อไปของคุณคือ ให้มาเริ่มที่บทเรียนปฐมนิเทศพนักงานใหม่นะครับ แล้วเราจะไปยังไงล่ะเราก็กลับมาที่แดชบอร์ดนะกดด้านล่าง และบทเรียนปฐมนิเทศพนักงานใหม่ ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะอ่ะนะครับ คลิปนี้ก็จะสอนให้เรารู้ว่าโอเค วิธีการเรียนการทำข้อสอบและไปทีละขั้นทีละตอนทำอย่างไรนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ โอเค ถ้าดูเสร็จแล้วดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปลองนะครับ เริ่มต้นก่อนเลยนะครับ ลองทำตามนะครับ และเริ่มที่บทเรียนมาเรียนบทเลขกันเถอะนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ลองทำเองแล้ว เข้าใจระบบเรียบร้อยแล้วคิดว่าพร้อมเรียนแล้ว บทเรียนแรกก็คือปฐมนิเทศพนักงานใหม่นะครับ อืม แล้วเมื่อเราเรียนบทเรียนปฐมนิเทศพนักงานใหม่ จบแล้วนะครับ ก็ให้เราคุยกับหัวหน้างานของเราเนาะ แล้วก็เริ่มในการที่จะเรียนบทเรียนต่อๆไป ซึ่งแยกไปในแต่ละทีมนะครับ โอเค งั้นพี่ขอสอนให้เราใช้ระบบตามนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในการเรียนรู้นะครับผม และทำความเข้าใจไปร่วมกันครับ สวัสดีครับ